เรื่องราวของหนุ่มพิการถูกตัดสิทธิ์โยกสามล้อเนี่ยนะครับสี่ร้อยกว่าโล
โอ้โห
นะครับเพื่อเข้ามากรุงเทพเพื่อยืนยันตัวตน
นะครับ
ในตามภาพนี่น่าสงสารจริงๆ
ค่ะ
อ่านะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากๆนะครับเขาบอกว่าเหมือนแบบเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับเพราะมีหนุ่มพิการชาวสุโขทัยคนหนึ่ง
อืม
อยู่ดีๆเนี่ยก็ถูกตัดสิทธิ์จากคนพิการ
อืม
ครับ
สุดท้ายนะครับต้องลำบากนะครับอย่างที่พี่เพชรจ้าบอกโยกรถสามล้อเนี่ยนะครับ
มาเรียกร้องสิทธิ์
ฝ่าระยะทางนะครับทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยกิโลเมตร
ค่ะ
อืม
เพื่อมายืนยันตัวตนในกทม
อืม
โอ้โหนะครับพี่ชายคนนี้นะครับชื่อว่านายมณฑลเพชรสัง อายุสี่สิบแปดปีนะครับเป็นผู้พิการขาเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้
ครับ
นะครับซึ่งระหว่างที่พี่แกเดินทางมาถึงถนนสายเอเชียจังหวัดอ่างทองเนี่ยก็บังเอิญว่าโชคดีเหลือเกินมีคนเห็น
อืม
เขาเลยแจ้งตำรวจสภ.ชัยโยให้มาช่วยเหลือนะครับหลังจากที่มีการพูดคุยเนี่ยทราบว่าพี่มณฑลเนี่ยเป็นชาวศรีสัชนาลัย
อืม
จังหวัดสุโขทัยนะครับพี่เขาก็เล่าว่าเดิมทีเนี่ยแกเป็นช่างแกะลายกระจกนะครับรับแกะสลักไม้รับทำป้ายอยู่ในกทมนี่แหละ
อืม
แต่เมื่อปีห้าเจ็ด เกิดอุบัติเหตุที่ตกตึกหกชั้น ตึกโอ้ย
ครับ
สูงมากนะหกชั้นอะ
อืม
จริง
นะทำให้เป็นผู้พิการนะครับขาทั้งสองข้างเนี่ยไม่สามารถ
โอ้ก็เลยเสียขา
ทำงานได้
ทำงานได้นะครับเขาก็เลยกลับไปบ้านเกิดไปรับจ้างทำแฮนด์เมดแต่ว่ารายได้เนี่ยก็ได้ไม่ดี
อืม อืม
อืม
เขาบอกว่าโอ้โหที่ผ่านมานะครับได้รับเงินสวัสดิการของคนพิการเนี่ยเดือนละแปดร้อยบาทบวกกับเงินจากงานที่ทำเนี่ย ก็พอให้มีแบบมีค่าใช้จ่ายพอได้พอได้
อ่าพอ
อืม
อยู่
ประทังชีพไปได้นะแปดร้อยบาท
อืมอ่าพอได้อยู่
ค่ะ
ผมก็ถือว่าก็ยังน้อยมากๆน้อยมากๆนะครับแต่ประเด็นครับมันมีอยู่ตรงนี้นะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ย
อ่า โอ้แปดร้อยบาทกันน้อยนะน้อยมากเลยอ่ะ
พี่เขาเคยไปขอตรวจสอบเบี้ยคนพิการ
ครับ
นะครับและไปดันพบว่ามันไม่เหลือเบี้ยคนพิการเนี่ยไม่มีการโอนเงินเข้าบัญชีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเลย
อืม
เออ
นะครับพอไปตรวจไปตรวจมาเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเฮ้ยคุณน่ะคนที่พิการเนี่ยคุณถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วนะตั้งนานแล้วเนี่ย
อืม
อืม
เนื่องจากบัตรประชาชนคุณไม่มี
เอ้า
อือฮึ
นะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำว่างั้นเราไปยืนยันตัวตนสิ
อืม
อ่าคุณก็ไปตรงกรมบัญชีกลางอ่ะ
อืม
อืม
แล้วอยู่ไหนอยู่กรุงเทพ
อ้าว
อยู่กรุงเทพตอนนั้นเนี่ยเเขาก็บอกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยเหลือเขาหน่อย
ครับ
ช่วยได้ไหมเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าผมก็ช่วยคุณได้แค่นี้แหละ
อืม
แนะนำคุณได้ประมาณนี้
อืม
พี่เขาก็เลยตัดสินใจครับโยกรถสามล้อไปด้วยตัวเองเนี่ยแหละนะครับพร้อมกับแบกสัมภาระเพราะรู้ว่าต้องเดินทางไกลด้วยเจ้าสามล้อคันนี้
อืม อืม
อืม
ครับ
นะครับก็สู้ชีวิตออกไปเรื่อยๆนะครับออกมาเนี่ยสามอาทิตย์
ค่ะ
อืม
เดินทางมาได้สี่ร้อยกิโลเนี่ยนะครับก็มาเจอคุณตำรวจตามภาพนี่
ครับ
นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับเป็นตำรวจสายตรวจสภ.ชัยโยครับให้ให้การช่วยเหลือนำตัวให้พี่เขาเนี่ยไปพักผ่อนที่สถานีตำรวจนะครับเพราะเกรงว่าพี่เขาจะไม่ปลอดภัยนะครับเพราะดึกๆเนี่ยรถมันอาจจะวิ่งเร็ว
อืม
อืม
นะครับปรากฏว่าจู่ๆเนี่ยคุณมณฑลเนี่ยก็หนีออกไปจากบริเวณสถานีตำรวจตอนดึกๆ
ไปไหนพี่
อืม
นะครับแล้วก็ไปโผล่ที่บางปะหัน
โอ้โ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งตอนนี้ตำรวจเลยให้ไปพักที่นู่นก่อน
อืม ค่ะ
อ่า
นะครับเพื่อรอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ
ค่ะตอนนี้นะคะทางรองผู้ว่านะคะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยพยายามเข้าพูดคุยเจรจาปรับความเข้าใจแล้วก็อธิบายถึงเหตุผลที่ต้องย้ายชื่อไปอยู่กรมบัญชีกลางให้ได้ทราบแต่ว่าคุณมณฑลเนี่ยนะคะก็ยังคงยืนกรานจะเข้ากทมให้ได้
อืม
ซึ่งนายมณฑลเนี่ยปฏิเสธการช่วยเหลือนะ
ครับ
อ้างว่าจะเป็นตัวแทนคนเปราะบางทั่วประเทศที่ขาดการเหลียวแลให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างเป็นธรรมตามระเบียบของทางราชการ
อืม
อ่า
ซึ่งจากนั้นนะคะคุณมณฑลก็โยกรถนะคะฝ่าวงของคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดออกไปอย่างรวดเร็วโดยที่ทุกฝ่ายเนี่ยพยายามร้องขอแล้วแต่ก็ไม่ไม่ฟัง
อืม ครับ
นะคะก็เอ่อถ้าเกิด
เหมือนเหมือนแกโมโหหรือน้อยใจอะไรหรือ
เหมือโห
อ่า
โมโหด้วย
เปล่า
ใช่ผมว่าโมโหแล้ว
ใช่แล้วก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีคนติดตามไปเนี่ยอาจจะทำให้กดดันขึ้นไปอีกนะคะก็เลยแบบว่าเอ่อตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ว่าจะเอายังไงนะคะแต่ว่าทางด้านนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมเนี่ยนะคะฝากถึงคนพิการทั่วประเทศว่าหากมีปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการลงทะเบียนการ
ครับ
เออ
รักษาสิทธิ์หรือเงินสนับสนุนของตนเองเนี่ยไม่ต้องเดินทางเข้ามาถึงกรุงเทพนะแค่
อืม อืม
อืมอืม
โทรศัพท์เข้ามา
อืม
โทรเข้ามาเลยสายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ของกระทรวงพมนะคะและทางสรสเนี่ยจะดำเนินการช่วยประสานงานและหาข้อมูลให้เพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาและประหยัดแรงของพี่น้องคนพิการทุกคนด้วย
อ่า
แต่เขาไม่ได้ไปตั้งหลายปีแล้วป่ะพี่ใช่ไหมล่ะพี่เพชรจ้า
ใช่เออปีหก
คือคือคือเขาอาจจะแบบแบบเรียกร้องแล้วแหละแต่เรื่องมันไม่ถึงสักทีใช่
ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมมันช้าไง
จริงนะครับก็อย่างที่บอกนะพี่ที่แนะนำให้เขาไปเข้ากรุงเทพนี่ก็
อืม
แนะนำผิดจุดเหลือเกิน
เขาก็อาจจะแนะนำแบบซื่อๆป่ะพี่ผมว่า
จริง
เออ
ไปเลยไปเลย
อ่ะไปเลยไปกทมเลย
เออแต่ก็ไม่มีรถมามาส่งเลย
นะ
อ่า
แล้วสุดท้ายอ่ะโทร
แล้วทำไมไปถ่ายรูปไม่ได้เหรอพี่
โทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ก่อนได้ไม่ต้องออกมา
ใช่ป่ะ
ใช่
เนาะ
เดินทางไกล
แต่ผมว่าเขาคงแค้นใจอะว่าแบบว่า
แต่จริงๆเราเขาสามารถไปตรวจได้ไหมไปเช็คได้นะ
แล้วบัตรประชา ตรวจได้ตรวจได้บัตรประชาชนถ้าเขาเป็นคนไทยเขาก็ทำได้
ใช่ไหม อืม
อืม
นะครับ
อันนี้เหนื่อยเลยอะเหนื่อยแทนเลย
งงไปหมดเลย
อันนี้ก็งงอ่ะงั้นปรึกษาหนึ่งสามศูนย์ศูนย์แล้วกัน
พอเห็นเนี่ย ใช่ค่ะ
ครับ
กระทรวงพมของเรา
ค่ะ
นะครับก็ดูแลพี่น้องประชาชนไทย
ไม่ว่าใครจะเกิดเรื่องนะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ก่อนนะคะยังไม่ไม่ต้องแบบว่าโหเหนื่อยขนาดนี้มันอาจจะอันตรายด้วยกลัวจะอันตราย
อืม อ่า
เนาะเสียเวลา
ค่ะ
ครับ
ใช่
อันตรายอีกนะครับ
ครับ